Kirine Diary สวัสดีเช้าวันอังคาร ถึงที่โรงเรียนหรือที่ทำงานกันหรือยังเนาะถ้ายังแล้วก็ขอให้ทันจีโร่นะ ทันเวลา วันที่ สิบสอง กันยายนนี้เป็นวันเกิดของใครนะ jamil viper จากเกม disney twisted wonderland aoyama tsuruko จากเรื่อง love hina minami kotori จากเรื่อง love live yumemi riamu จาก Idol Master Cinderella Girls เวตโตจากเรื่อง Black Clover มุคาฮิ กาคุโตะจาก Prince of Tennis อามาโนงาวะ คิราระจาก Go Princess Precure ไอดะ เคนสเกะจาก Neon Genesis Evangelion ส่วนใครที่เกิดเดือนนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ จ้าแหน